โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปั้มถูกใจของ ไอ จี นะครับ โดยเว็บไซต์ของ LikeKM นะอ่าขั้นตอนแรกแค่ไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ให้ไว้ในคอมเมนต์นะอ่าใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกในช่องเสียบตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะ อ่าหลังจากสมัครสมัครสมัครแล้วนะครับ ให้ใส่ชื่อใช้กับรหัสกับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะ สามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะผมเอ้ยนะครับ ผมจะมาปั๊มเป็นของตัว ไอ จี นี่นะ อ่าก็เข้าไป ไอ จี แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับไลค์นะ นี่นะไลค์หรือว่าถูกใจนะครับตัวนี้นะ อ่ากดเข้าไปเลยนะ สิบห้า บาทต่อ หนึ่งพัน ถูกใจนะครับ ถูกมากเลยนะครับ อ่าคำอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ อ่า วิธีการเอาลิงก์ให้มาที่หน้า ไอ จี ของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกโพสที่เราต้องการปั๊มหัวใจนะ ผมจะเป็นโพสโพสอันนี้นะ นี่นะครับ โพสนี้นะ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับ อ่า อย่าลืมเปิดโปรไฟล์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มาใส่ได้เลยนะ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มหัวใจนะครับ ผมจะ test สักหนึ่งร้อยหัวใจ หนึ่งร้อยหัวใจก็หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ ผมกดสั่งซื้อเลยนะ คำเอ้ย อันนี้ก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ให้จำรหัสตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ สองหนึ่งเก้าเจ็ด นะ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะครับ อ่า นี่นะ สองหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ สถานะรอดำเนินการอยู่นะ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่ได้เติมเงิน ผมสอนวิธีการเติมเงินเลยครับ คลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet ก็ซองเปล่านะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินสามารถติดต่อแอดมินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ สามารถแจ้งยอดไม่ขึ้น เติมเงินไม่เข้า สามารถแจ้งแอดมินได้ตลอดนะครับ อย่าลืมใส่เลขสั่งซื้อด้วยนะ ตรงนี้นะของออเดอร์นะครับ ที่ยอดไม่ขึ้นนะ ให้ผมเลยให้ดูว่ายอดหัวใจถูกใจคือ อ้าว ขึ้นแล้ว นี่นะ เพิ่งปั๊มไปขึ้นเลยนะครับ ไวมากนะ อ่า นี่ เราปั๊มไปหนึ่งร้อยนะครับ ร้อยนะ เลยดูสักรอบนะครับ อ่า เรียบร้อย น่าจะขึ้นแล้วนะ นี่ เรียบร้อยนะ ใครที่สนใจปั๊มถูกใจ หรือหัวใจของ ไอ จี นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeM ให้ไว้ในคอมเมนต์นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ